บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
โอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองนะคะคุณผู้ชมแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะได้มีการประชาสัมพันธ์จากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้เข้าไปตรวจสอบสถานะในการโอนเงินนะคะว่าบัญชีพร้อมโอนแล้วหรือยังผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐหรือว่ารายชื่อของท่านเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในการรับเงินหมื่นเป็นเงินสดในรอบที่สองรอบเก็บตกรอบโอนซ้ำซึ่งจะโอนในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของผู้สูงอายุค่ะใครที่ตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสถานะพร้อมโอนแล้วจะได้รับเงินโอนนะคะในส่วนของเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ตรวจสอบรายชื่อเข้าไปตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะส่วนใครที่ได้รับการโอนเงินแล้วจะไม่ได้รับการโอนเงินอีกเฉพาะคนที่ตกหล่นเท่านั้นค่ะ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้โอนพร้อมกันทั่วประเทศและนอกจากนี้นะคะติดตามความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับเฟสสามเฟสสี่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรับเงินหมื่นด้วยเช่นกันรับเมื่อไหร่รับอย่างไรติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศติดตามความคืบหน้านะคะในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรับเงินค่ะแต่จะได้รับทุกคนหรือไม่มาฟังกันเลยค่ะล่าสุดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะออกมาแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่สองให้ตรวจสอบสถานะในการเข้าร่วมโครงการได้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐใครขึ้นสถานะบัญชีพร้อมโอนเงินนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือในวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งต้องบอกว่าทางกระทรวงการคลังแจ้งชัดว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินประมาณ สามหมื่น กว่ารายให้ไปดำเนินการติดต่อผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็เช็คบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยใครที่ไปดำเนินการแล้วนะคะภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาและรายชื่อขึ้นบนแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสถานะขึ้นสถานะว่าบัญชีพร้อมโอนแล้วนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ร่วมแสดงความยินดีด้วยลูกหลานเช็คให้กับกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะท่านจะได้ชื่นใจว่าท่านไม่ได้กลายเป็นกลุ่มตกหล่นแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะได้รับการโอนเงินส่วนใครที่ตรวจสอบสถานะนะคะยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนจะมีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการให้เรียบร้อยจะมีการโอนซ้ำรอบที่สามเดือนเมษายนตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยหากไม่ดำเนินการพ้นสิทธิ์จากเดือนเมษายนตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ที่เขาจะมีการโอนรอบสุดท้าย จะกลายเป็นกลุ่มตกหล่นและท่านจะกลายเป็นคนที่ไม่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะเตือนแล้วนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้แจกเงินหมื่นก่อนสงกรานต์เป็นเรื่องจริงหรือไม่และทางรัฐบาลจะสามารถดำเนินการได้ทันหรือเปล่าสำหรับเฟสที่สามเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะล่าสุดเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม กลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี กลุ่มนี้จะต้องมีบัญชีธนาคารนะคะ หรือว่าธนาคารใดก็ได้ หนึ่ง บัญชีธนาคาร และท่านจะต้องมีแอปพลิเคชัน หรือว่า mobile banking ของทางธนาคารด้วย รวมไปถึงนะคะ การเชื่อมระหว่างการใช้จ่ายระหว่างแอปพลิเคชันทางรัฐกับ mobile banking แอปธนาคารด้วยค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะ วิธีการใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ท่านจะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ในสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือของท่าน แล้วก็เปิดเมนูดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ กดปุ่มดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อสแกนจ่ายกับร้านค้าค่ะ ซึ่งทาง ดี จี เอ ออกมาแจ้งข่าวเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าระบบจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดังนั้นนะคะ พี่น้องประชาชนค่ะที่ใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้ว จะต้องมีเวอร์ชันไม่ต่ำกว่าเวอร์ชันเก้า ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ และในส่วนของ iPhone นะคะ จะต้องมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันสิบห้า ขึ้นไปค่ะ ถ้าเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้อาจจะไม่ support กับแอปพลิเคชันของทางธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้นในการแจกเงินอาจจะแจกไม่ทันสงกรานต์เพราะว่ายังไม่เปิดลงทะเบียนร้านค้าเลย ต้องรอติดตามทางกระทรวงการคลังประกาศอีกครั้งหนึ่ง และในส่วนของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน อาจจะไม่ต้องผูกก็ได้แต่ในอนาคตนะคะ แนะนำให้ผูกไว้เลยเพราะว่าการรับสิทธิมาตรการต่างๆของทางภาครัฐ จะมีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ